มางาน ถนนคนเดินขอนแก่น ถ้ามาจอดแถวบขสเก้าก็จะมีที่จอดหลายแหน่เด้อพี่น้อง นี่ มอไซค์ก็มีหม่องจอดเยอะแยะ คนขอนแก่นไผบ่มาถนนคนเดินนี่ ต้องลองมาเพราะมีบรรยากาศหลากหลาย ถนนคนเดิน จัดอยู่ที่ถนนหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เสียงเพลงแว่วๆ จะมีนักดนตรีเปิดหมวก มีอาหารการกิน มีของขายหลากหลาย แต่ก่อนคนเยอะ ทุกวันนี้คนน้อยลงเนื่องจากเศรษฐกิจซบเซา คนก็ประหยัดขึ้น ก็จะมาถนนคนเดินหน่อย บ่หลายคือเก่าแต่ก่อนหลาย เพราะว่าเขาปิดถนนเลยจ้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สวัสดีค่ะมา
สวัสดีครับ
มาพบหมอลำเปิดหมวกอยู่ถนนคนเดินขอนแก่นชื่อหยังน้อ
ครับ เอ่อมาล่ำเปิดหมวกครับ ช่วงนี้ตกงาน
อันขอชื่อเสียงเรียงนามอายุที่อยู่
อ่าถั่วแห่อีสานครับ
ทั่วแห่อีสานหรือ
อ่า ครับอายุก็หกสิบเจ็ดครับ
โอ้ หกสิบเจ็ด สมัยหนุ่มๆนี่เป็นหมอลำบ่
หกสิบเจ็ด ไม่ครับ เอ่อเป็นนักร้องธรรมดาเนี่ย
เป็นนักร้องธรรมดา
ครับ
บัดนี้เรามาเปิดหมวกจั่งซี้ เพิ่น เพิ่นเก็บค่าหยังเราบ่
บอครับผมคือว่าผมทำงานเทศบาลอยู่
เอ อ โอ้ ดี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 เนาะ
ครับ
เออก็มาเห็นครั้งแรกก็เลยอยาก
ครับ จ้ะ
ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ชมกัน
ครับ ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าถั่วแห่อีสานก็คือภาษาไทยก็ถั่วแระ
ถั่วและไม่ได้เออ
ถั่วแระสอง เพิ่นว่า
ถั่วถั่วและสอง
เพิ่นว่าหน้าตาเพิ่นคือถั่วแระ
ครับ
ถั่วแระนี่แต่งกาย
ครับ
นี่นี่มาชมกันเด้อเพิ่นสิร้องเพลงหยังให้เราฟัง เริ่มเลยค่ะ
ให้คุณครอบครองให้จะมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแตบเยียได้อย่างไร ให้คุณผู้หญิงมาจองไว้ แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง หัวใจผมวางคุณมานั่งตรงการคุณชี้นิ้วใช้งาน แต่คุณนั้นจะโกรธหรือคม ผมขอรับใช้กับคุณนายที่ผมนิยม ถ้าคุณเห็นเหมาะสม มาจองใจผมเป็นของคุณ หากจะจองรับรองเมื่อไหร่เมื่อนาน ผมบริการรับใช้ไม่ได้แน่ นาย ยามกินจะป้อนยามนอนจะพัดให้คุณเหนื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมวางคุณมานั่งวงการคุณใช้นิ้วใช้งานแต่คนนั้นจะโคหรือคม ผมขอรับใช้กับคุณนายผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของผม
อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่มาถนนคนเดินมาให้กำลังใจ อยู่ทางศูนย์สาธิตบริการ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ด นะคะ ร้องเพลงกระมวลอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วตกงานบ่มีงานเฮ็ดก็มาร้องเพลงพอได้เงินเทื่อละ
หากจะจอง จองเมื่อไหร่เมื่อนา
เล็กน้อยพอได้ เลี้ยงชีพ
น ผมบริการรับใช้ไม่ได้แน่นาย ยามกินจะป้อนยามนอนจะพัดให้คุณเหนื่อยคุณปวดผมนวดยังไว้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมวางคุณมานั่งวงการคุณใช้นิ้วใช้งานแต่คนนั้นจะโคหรือคม ผมขอรับใช้ให้กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสมมาจองใจผมเป็นของผม
มาถนนคนเดินก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทั่วแห่อีสานเด้อ คนละห้าบาทสิบบาทซาวบาท พอได้ประทังชีวิต เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ตกงานอยู่ คนร้องเพลงอายุเจ็ดสิบหกปี เจ็ดสิบหกก็ โอ้เท่าลุงสัน มีกระทิม กะทิสดห้าสิบ
ต้มหมูแหนมหมูบะข้าวหกห่อห้าสิบจ้าแซ่บแซ่บจ้า
เดี๋ยวมันไม่ร้อนนะ
ส้มหมูส้มเนื้อค่ะ ต้มหมูแหนมหมูจ้าหกห่อห้าสิบจ้าอร่อยนะจ๊ะเป็นกับแก้มกับข้าวก็ได้นะคะ
ส้มผักขายจั่งใดน้อส้ม
ถุงละยี่สิบจ้า สามถุงห้าสิบค่ะ
มีปลาจ่อม
เอาร่วมกัน จ้า เอาเอาร่วมกันได้ค่ะสามถุงห้าสิบบาท
อันปลาจ่อมใหญ่จักบาทปลาจ่อมใหญ่
ถุงละยี่สิบถุงใหญ่
อันอันหม่ำนี่ก็รวมได้บ่
ได้โอ้มัมนั่นสามชิ้นห้าสิบ
มันก็จะมารวมอันนี้ได้ตั่วเนาะแม่นบ่
เอาเอาเลยเอาเลยสิร่วมให้
เออ
ยี่สิบบาทค่ะ
กุ้งจ่อม
จ้า
เอาอันนี้
ร่วมกันได้ค่ะ
กับเอา
เอาเลย
นี่ อันนี้รวมเป็นห้าสิบตั่ว
เอาเอาย่างละอันเนาะ
จ้า
ค่ะได้ค่ะ เอาข้าวเหนียวนำบ่จ้า
บ่ ข้าวเหนียวมีอยู่จ้า นี่มาเด้อ อยู่งานไหมนี่ แต่ก่อนมันมีด้านเดียวเนาะอาหาร อันนี้มัน
จ้า
ด้านไปรษณีย์ก็มีเด้อย่างมาทางพี่ ใครยังบ่เคยย่างก็ย่างมาทางพี่ นี
ขอบคุณหลายๆค่ะ
่ กุ้งจ่อม จ่อมกุ้ง ถุงใหญ่จักบาทจ่อมกุ้ง
ห้าสิบบาทค่ะขอบคุณค่ะ
อื ม พู้นน่ะข้าวก็มีฮอดข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว
เอ้ยจะเป็นใจดีเนาะดีให้เนาะทันสมัยเฮ็ดเป็นเนาะ
อันนี้เจ้าสิได้ออกช่อง
ทันเนาะ
YouTube เด้อนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออมาเด้อ มาอุดหนุนแม่หยังเกาะ
ช่องทูมูฟติค่ะ
YouTube ช่อง YouTube
YouTube อ๋อ กดเบิ่งเนาะค่ะ มานะคะ ถนนคนเดินขอนแก่นค่ะ
อืม
วันเสาร์วันเดียวค่ะ อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
เจอกันนะคะ
นี่อยู่ทางท้ายๆทางท้ายๆทางไปรษณีย์
ค่ะ
นี่จ่อมกุ้ง
อร่อยอร่อยเลย
ส้มผัก เอ อ มาเด้อ มาเด้อ นี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ๋อไอไอเกมครับบอกไป เอา สาววะเนี่ย ผู้สาวครับผู้สาว ว่า เอาสองสองครับสองกล่องว่า
จากบ้านใดแม่ค้ามาจากบ้านใดน้อ
ไปขอนแก่นค่ะ
เปิดหน้าเปิดตาแหน่กว่า
จ้ะ
จะได้เห็น แม่ค้าชื่อแม่หยังก่อ
แม่แตนค่ะ
แม่แตน
จ้า
ขอนแก่นในเมืองบ่บ้านใด
ค่ะค่ะ บ้านมะขามค่ะ
ป๊า บ้านบะขามพู้นน่ะ
จ้า
อืมนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บหอม
บ้านมะขาม
หุยหุยส้มผักเพิ่น ถุงละยี่สิบ จ่อมกุ้งก็ยี่สิบ นะ เป็นตาแซ่บ บักพริกก็เป็นตาแซ่บ หม่ำเนื้อก็ยี่สิบ ไส้กรอกหมูก็ยี่สิบ ข้าวเหนียวสิบบาท สิบบาทมาเด้อมาอุดหนุน
ค่ะสิบบาท
บัดนี้ถ้าเขาบอกว่าสนใจอยากได้จ่อมกุ้งมาหาบ่ถูก ต้องให้เขาโทรเบอร์อะไร
เบอร์จำได้บ่เนาะเบอร์
จำได้บ่น้อบัดเนี่ย
ศูนย์แปดสองหนึ่งแปดเจ็ดสองสี่ห้าหกค่ะ
ชวนพี่
หน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นขายตอนเช้านะคะ
โอ้ ขายอยู่หมองถนนหน้าโรงพยาบาลศูนย์ตอนเช้า
ค่ะค่ะตลาดค่ะ ตลาดเช้าหน้าโรงพยาบาลศูนย์ค่ะ
เออเอาบอกเบอร์โทรอีกเทื่อ
ศูนย์แปดสองหนึ่งแปดเจ็ดสองสี่ห้าหกค่ะ
เออจำถูกแท้ๆล่ะ มาเลยค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ นี่เพิ่นน่ะ มาเบิ่งแม่ค้า มาเด้อ มาซื้อส้มมาซื้อแหนม อืม เราเสียค่าขายหลายปานใดก็มาขายอยู่มื้อนี้
อันนี้เพิ่นเปิดล็อกใหม่เพิ่นบ่ทันได้เก็บเต็ม
โอ้
เปิดใหม่โซนใหม่
โซนใหม่ตรงนี้
ค่ะ
เพิ่นเก็บมื้อเท่าใดเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เก็บแต่ค่าไฟค่ะ กับ
เก็บกับ
ทำความสะอาด
ค่าไฟวันเท่าใด
หลอดละห้าบาท
หลอดละห้าบาท
โอ้หลอดละ ห้าบาท
ขับมาขายโดนๆ เจ้าของช่องสิเอาน้ำผึ้งมาฝากขาย
ค่ะ
มันสิขวดน้อยขวดใหญ่แต่ก่อนแม่ในกันก็เคยไปขายอยู่หน้าโรงพยาบาล บัดนี้มันบ่ค่อยได้ติดต่อต่อกันก็เลยบ่ได้ไปส่งเพิ่น
จ้า
เป็นน้ำผึ้งที่วางขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
อ๋อ ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
น้ำผึ้งพีรพันธ์ น้ำผึ้งไปเห็นตามเซ็นทรัลซ่า ตามเคียง ตามมหาชัยมั่งมีมาด
ของคุณแม่นี่ติ โอ้แน่นอนเนาะ
แม่น เออ ต่อไปสิมาฝากเนาะ เรา
จ้า
รู้จักกันแล้วบัดนี้รู้จักกันแล้วบ่ยากเลย อืม
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาทเป็นตาแซ่บตาแซ่บเพิ่นบ่แม่นแม่ค้าขาจรเด้
ดูทรงเหมือน
เพิ่นขายประจำอยู่หน้าโรงพยาบาลศูนย์
เอาเหรอคะ
ค่ะ ถุงละยี่สิบ
เอาสามถุงห้าสิบบาท
สามถุงห้าสิบจ้า
เอาร่วมกันได้ค่ะสามถุงห้าสิบ
กด กดของน้องของน้ำใส เดี๋ยวให้แล้ว
ซื้อสเปซสปะแล้ว
อ่ะ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกดของแม่ดู
อันนี้อีกอันนึงแล้วกัน
นี่นี่เดี๋ยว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 ให้เราดู
เด็ก
น้องซื้อนี่ไปกินไปไหน ขายยังไงคะหู
ขีดละสี่สิบบาทจ้ะแม่จ๋า
ว้าขีดละสี่สิบเลยติ
ครับผมราคาเดียวเลยครับ
ข้าวหมูย่างเหรอ
หมูอบโอ่งจ้ะ
มันคืออะไร
อัน ร้อยหนึ่งได้เยอะไหม
ได้เยอะครับเนี่ย แม่กิน
อันหูหนึ่งนี่มันจะขีด ลองลองเบิ่งดูลูกหล่ะ
หมูนึงมันจะขีด อันนี้ร้อยสิบบาทไหมจ๊ะ
โอ้ ราคาสูงอยู่ <laughs> ยังไม่เอายังไม่เอาจ้ะจ้ะ
ไม่ดูเราแต่แม่
แม่แบ่งครึ่งได้แม่จ๋าเท่าไหร่บอกได้ครับไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องยกชิ้นแม่จ๋า
อ่า แม่ แม่แม่จะเอาหู และเอานี่เสือนอันนี้เอานี่ใส่กันให้ร้อยหนึ่ง
ได้ครับ
เออเอา
อ่าได้ลูก
นี่แถมให้แม่พร้อมนี่โชว์หน้ากล้องพร้อมเนี่ย
โอ้ยอยากอายกล้อง
ไม่ต้องอาย
เอาหูเอาลิ้น
เออร้อยหนึ่ง
สองอย่างนี้แม่เนาะ
โดนโดนแม่มากเอาบอเนื้อให้แม่สิลูก
ว่าเป็นยังอันนี้ร้อยหนึ่งเลยแม่จ๋าเดี๋ยวเนื้อลูกแถมให้
เออจ้าโอ้ยนี่ได้แถมให้พร้อม
รับประกันความแซ่บครับผม
มาขายโดนปกติขายอยู่ใส่ลูก
อ่าแต่ก่อนผมขายอยู่ท่าพระเนี่ยครับท่าพระท่าหินจ้า
พระพระท่าหิน
ครับผม
นอกจากสมมติว่าคนอยากซื้อวันนอกจากวันเสาร์ไปเขาตามไปซื้อได้ที่ใด
อ่าตลาดถนนคนเดินวันศุกร์นะครับผม หมูโป่งครับผมมีผมเจ้าเดียวครับผมถ้าเป็นวันเสาร์
ถนนคนเดินวันศุกร์ที่ท่าพระ
ครับผมท่าพระจ้ะ
นอกจากนอกจากถนนคนเดินแล้วขายอยู่ไสอีก
อ่าแล้วก็จะมีน้องสาวน้องชายครับขายในขอนแก่นนะครับผม
ไม่ก็บอกเบอร์โทรเอาเพื่อเขาสนใจ
อ๋อ อ่า ศูนย์หกห้าครับผมร้อยคุณร้อยด้วยครับผม ศูนย์หกห้าเก้าเก้าสามแปดหกศูนย์แปดครับผม
อ่าทวนอีกทีทวนอีกที
ครับผม ศูนย์หกห้าเก้าเก้าสามแปดหกศูนย์แปดนะครับผม
จ้ะ
ของผมจะมีสามสาขานะครับผมมีผมแล้วก็น้องสาวน้องชายนะครับในขอนแก่นมีพวกผมแค่ได้เลยครับ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
สังเกตได้ครับผมหมูอบโอ่งครับผม
เออหมูอบโอ่งนี่ ไม่ธรรมดาเด้นี่อบโอ่งหมูอบโอ่ง
ครับมาดูได้ไหมจ๊ะ
นี่ นี่หมูอบโอ่งว้ายเป็นตาแซ่บใช่ปะ นี่นี่นะป้า
ไส้ร้อนๆเลยครับไส้ร้อนๆเลยจ้า
เป็นตาแซ่บอีหลีหรอกระดอกกระเดีย
ครับผม
หมูอบโอ่งโอ
ร้อนๆเลยครับ แซ่บหลายเด้อ้แซ่บหลายเด้อ
อืมเป็นตาแซ่บเนาะเป็นตาแซ่บค่ะ
รับประกันความแซ่บครับคันว่าแซ่บเลยกินข้าวโพดฟรีเลยครับผม
จ้าก๋วยเตี๋ยวหลอด อยู่โซนสองนะคะทางไปไปรษณีย์
ทำไมได้มาขายเองครับเนี่ย ฮะ ลงมาเองเลยครับ
แอบ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดละห้าสิบบาท
เรียบร้อย
ดูวิธีทำ โอ้มันทำไปแล้ว
สองกล่อง
อืมกล่องละห้าสิบบาทน่าทานมากจำได้หลายอย่างแล้ววันนี้
เป็นไงแม่จู้สบายดี จูสบายดีครับ บ่เห็นว่าไปขายของอยู่ทางไหนเดี๋ยวนี้ ขายน้ำเหมือนเดิมครับ
ถ้าท่านใดสนใจก็มาตรงนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
แต่ว่าขายอยู่ที่หน้าปากทาง หน้าปากทางทางไหนเซเว่น เออเห็นเห็น
สามห้าค่ะ
หน้าเซเว่นที่กายไปเลี้ยวเบิ่งอยู่บ่เห็นเพิ่นขายข้าวแลง
น่าทานมาก อืม เก่งมากเลย เป่าแคนได้
ก็อันนี้เป็นเสียงเพลงนะคะจาก เอ่อวงของคุณครูกามุนะคะของมหาลัยขอนแก่นนะคะ ก็วันนี้เรามาออกบูธนะคะ เพื่อนำนวัตกรรมนะคะมาสัมผัสกับผู้ ผู้มาเดินในงานถนนคนเดินนะคะ ก็มาเยี่ยมชม ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะคะที่นำการชาร์จรถนะคะไม่ว่าจะเป็น สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะที่ใช้แบตเตอรี่ ของแบบนะคะของ มหาลัยขอนแก่นนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งแล้วก็ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะวันนี้มี มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะมาโชว์นะคะ สองตัวนะคะก็คือ สกูตเตอร์ที่มีความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะนี้ก็เป็น เป็นใช้ทาง ขอนแก่นเองบ้างนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสกูตเตอร์ที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ตัวท็อปของ บริษัท Green Power Mode นะคะที่ที่เข้าร่วมโครงการ พัฒนานวัตกรรมโดยใช้การพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะก็จะอยู่ที่ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะนี่ก็จะใช้แบตเตอรี่ของ โรงงานต้นแบบนะคะที่ของมหาลัยขอนแก่นนะคะที่พัฒนาจาก
ถามหน่อยลูกอายุเท่าไหร่ครับ
แล้วก็มีการ
ปสี่ครับ
พัฒนา
ป สี่
นะคะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ตรวจสอบอายุการใช้งานนะคะของ
ชื่อน้องอาเจครับ
น้องอาเจเรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
แบตเตอรี่นะคะรวมถึงการชาร์จ นะคะว่า
เรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านเป็ด
มี มี
เทศบาลบ้านเป็ด ใครมาส่ง
การใช้งานยังไงนะคะก็อัน
แม่
แม่อยู่ไหนลูก
นี้เพื่อเพื่อ
แม่ไปแม่ไปเดิน
สำหรับลูกค้า
ใช่ครับแม่ไป
แม่ไป
กลุ่มเป้าหมายนะ
รอ
นั่งรถอะไรมา
คะที่ใช้แบตเตอรี่แล้ว
อ๋อขับรถมาเอง
เกิดปัญหานะคะก็อันนี้ก็ทางบริษัทเป็น
ขับรถมาเองเล่น เมื่อไหร่จะเล่นพิณ เล่นพิณโชว์หน่อย
แบตหมด
แบตหมด โอ๊ยเสียดายจังเลย
สอง ก็คือบริษัท
แบตหมดเล่นได้สองอย่างเลย
ขอนแก่นเซรามิกนะคะของบ้านเรานะคะก็
ได้
เล่นได้สองอย่าง คนไหนอยากมาให้กำลังใจน้องอาเจมาที่ถนนคนเดินนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์นะคะที่ มีการน
ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์
ำการเคลือบ
ตั้งแต่เวลา
การเคลือบโดยใช้
ตั้งแต่เวลา ห้าโมง
ซิลเวอร์นาโนนะคะที่สกัดจาก
ถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ชาเขียว
ห้าโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งครั้งต่อไปจะต้องชาร์จแบตมาเยอะๆ
ใช้เคลือบบนผิวสุขภัณฑ์นะคะก็
จะได้ฟังเล่นพิณด้วย
อันนี้ก็เป็นอินโนเวชันหนึ่งของ
นะคะ
ขอนแก่นบ้านเรานะคะแล้วก็
ไป
ได้เสื้อหมาแทน
นี่สัตว์ก็มี มีแพะ มีหมู หมูเด้ง ป๊าด เต่า เต่ากินสลัด อืม ไก่ชิวกี้
แพะไหมนี่เออ ให้แพะ เออให้ไกลๆนะไกลๆเออ ยื่นไกลๆถูให้นะ ถูให้ ไม่กัดกันหรอก
แต่ว่าพี่ว่าบอกพี่ว่า ว่าบ่ได้อยู่วงการหมอลำขนาดนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปให้หมู
ประมาณ
ไปให้หมูทางนู้น เดี๋ยวไปให้เต่าก่อนนะ
แมวแมวแมว
อะไรครับแนะนำด้วย หัวแมวเปอร์เซีย อ้วนไหม
ออกจากเขาลูกบรรเลงนี่ ป่า ป่าตำรวจในวงการเขา บ่ยังมีแต่มาซื้อของ แต่ว่าบ่รู้เลย ขอบคุณนะครับขอให้โชคดี
อืม ตายแล้ว
รวมเลี้ยง มาทุกครั้ง ลองคิดสักก่อน ที่ทาง
ถนนคนเดินเปรียบเหมือนลานวัฒนธรรมเลย
เราเป็นไว้ เล็กทุกอย่างคนเราเราเป็นไป เหมือนมีใครผ่านมาผ่านไปแล้วจากจร เพิ่งวางสู่สิ่งทางการสูญเสีย สัญลักษณ์ที่มีย่อมมีวันเสื่อมสลาย ขอบคุณมากครับขอเสียงมือดังๆสักครั้งครับผม ช่วยกันร่วมบริจาคแล้วกันนะครับ สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ร่วมกันสักนิดสักหน่อยเพื่อ ให้พี่น้องเรานะครับ เอามาสามชากันสักหน่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้ว พอดีเราไม่ได้เตรียมกันมานะครับเพราะว่า ต่างมาต่างคนละที่เอ้าแต่จิตใจอันเดียวกันครับเอ้า ก็มีหัวใจหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง หาดไส้ น้ำช่วย คนมาเที่ยวถนนคนเดินก็มีแต่ความสุข
วันนี้มาเดินถนนคนเดินได้เพียงครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันยังมีอีกเยอะโซนอาหารด้านที่เยอะยังไม่ได้ไป ก็เลยเหนื่อยซะก่อนวันใหม่จะมาพาไปชมถนนคนเดินอยู่ร้านอื่นๆอีกเด้อพี่น้อง